ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นะปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร เมื่อท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เชิญท่านรองผู้ว่าได้เปิดกรวยสักการะ นะที่หน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยโยมประนมมือพร้อมกันนะนมัสการพระรัตนตรัย เสร็จแล้ว พรนาคทั้ง ลุกเลยเนี่ยเข้ามานั่งตรงกลางเรียงกันสักห้า น่าจะได้ นะอยู่ข้างในนี้เลยจะรับศีลกัน นั่งเรียงเลยเรียงหน้ากระดาน ได้ห้าได้ห้าได้นั่งห้าก็ได้สมหวัง นั่งตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร อ่าเรียงต่อเลยต่อเลย คุกเข่า เดี๋ยวให้ท่านณัฐนาถนำ เพราะนางเอกน่าจะยังไม่คล่องนะ ไม่ได้สอนก่อนว่าให้กราบพระสมาทานศีล อ่า เดี๋ยวกราบพระอรหังสัมมาพร้อมกันเนนนั่งเลยลูกนั่งตรงไหนก็ได้ลูกนั่งไปก่อน อ่ะกราบพระอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อาราธนาศีลห้า
มะยังพันเตวิสูงวิสูงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิย ติยัมปิมะยัง สูงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวรมณี
ปา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวานทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตี
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธ
อ้าวกราบลุงสามครั้ง
กับ
กราบ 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 อ้าวลุกขึ้นมายืนฝั่งนี้ เข้าแถวตอนลึกเลย นะยืนฝั่งด้านนี้เลยเนี่ยเสื้อผืนริมนี้ จับจับจับแม่ยังจะเดินผ่านไปเฉยๆอีก เอาตามลำดับเลยเนาะ เดี๋ยวตอนรับพระไตรก็ รบกวนช่างภาพบันทึกภาพให้กับ พ่อนาคทั้งหลาย ทั้งยี่สิบสี่นาคนะไว้เป็นที่ระลึกด้วย นะ ลำดับต่อไป นะขอเจริญพรท่าน สมเจตลิมประพันธ์นะท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะเป็นปฐมฤกษ์ในการมอบพระไตรบนพรมเลยก็ได้ท่าน
นึกว่าจะเอาลูกเดียวไง
เจริญพร
แล้วทำไมเขาหลุด
นาคเดินเข้าไปหาเลยจะรับพระไตร นะจะมอบท่านละสี่ผืน ยืนด้านข้างนะยืนรอเถินอย่าเพิ่งเดินเข้าไปลูกเดินรอทีละไตรเอาเลยเอารับมอบเลยเดินเข้าไปเลยเฉพาะ เอาถ่ายภาพไว้ที่ระลึกหน่อย ขออนุญาตเอาผ้าขึ้นหน่อยได้ไหมหน้าบังหน้าแล้วหนูผ้าที่โพกหัวเนี่ย ขึ้นไปถอยไปเออเออเออเอาเอาเป็นงอบเลย นะเอาโอเคมองกล้องไว้เราเป็น คนเด่นที่สุดแล้ววันนี้งานของเรานะใครหล่อกว่ากันโยมระหว่างหน้ากับท่านที่ปรึกษา <laughs> เอาท่านที่สองเดินย้อนออกมาก็ได้มาจะได้ไม่ต้องสวนกันนู้นนะ ท่านที่สอง นะพระไตรอย่างดีเลยแต่ว่าข้างหลังอาจจะไม่เหมือนกันเพราะเนนมาทีหลังก็สั่งให้ไม่ทัน นะสั่งมาจากกรุงเทพมหานคร นะสามแล้วเนาะคนละสี่ไตรไปนั่งเก้าอี้นู่นเลยลูก ไปนั่งเก้าอี้อ้อมมานั่งนะ ลำดับถัดไปก็ขอเจริญพรท่านรองผู้ราชการจังหวัดสุโขทัย ได้โปรดเมตตามอบพระไตรให้กับพ่อนาคอีกสี่ท่าน นะ เดินเข้าไปเลย ถ่ายภาพบันทึกภาพไว้มองกล้องหล่อๆเลยนะ นะใครหล่อกว่ากันโยม <laughs> อ่ากล้องหลักก็คือพี่โยมกิตนั่นแหละนะที่เป็นกล้องหลัก เปิดหน้าให้เห็นหน้านะจะได้เห็นความหล่อ นะสองไตรแล้วเนาะ มอบท่านละสี่ไตร งดงามโยม งามไม่งามบอกงามไว้ก่อน อิจฉานะนะนั่งมองไม่ได้มีโอกาสได้บวชอยากเกิดเป็นผู้หญิงนะสิ เนาะ <laughs> อ้าวต่อมาลำดับถัดมา พี่ดอนนั้นเป็นของนีนเอาพระไตรพระก่อนพระไตรพระจะหนา อ่าขอเจริญพรท่านในอำเภอสวรรคโลกอ่า ท่านในอำเภออเนกเนาะ นามสกุลท่านยาววิทยาวิรุณสักอย่างลืมอีกแล้วเนี่ย ท่านต้องมาวัดกลางบ่อยๆนะท่านจะได้จำได้ขึ้นใจ <laughs> อ้าว ยิ้มหล่อด้วยนะไม่ธรรมดาเนี่ย มองกล้องหนุ่มน้อยอ่า อ้าวเดินต่อเลยขยับขึ้นมาหนูขยับมาตรงพระอาจารย์นี่มาเออขยับตรงนี้ อ่ามองกล้องนะมองกล้อง นะมองกล้องพี่เสื้อดำที่ตัวสูงกว่าเขาหมดเลย <laughs> อยู่ในดงถูกล้อมเลยนะ นะมองผ่านกล้องตำรวจก็ได้ลูกนะยืนเท่ๆนะจัดฉากตัวเองดีๆนะเพราะว่างั้นเดี๋ยวขี้เหร่นะออกมาโทษใครไม่ได้เลย นะดูมาตรท่านนายอำเภอไว้เอาให้เหมือนท่านนายอำเภอ ประสบการณ์สูงนะขออนุโมทนาบุญกับท่านนายอำเภอ นะต่อไปท่านผู้กำกับนะสถานีตำรวจภูธรสวรรคโลกนะได้โปรดเมตตามอบพระไตรให้กับพ่อนาคทั้งสี่นาค อ่ะเชิญเลย นะใครมีปัญหาอะไรบอกท่านผู้กำกับได้ท่านเคลียร์ให้หมดขังรวม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เคลียร์ให้พ้นนะเคลียร์ให้รวมกัน นะ สาธุ บรรยากาศน่าชื่นใจ วันนี้แขกผู้ใหญ่มาลั่นให้เกียรติกับวัดสวรรคารามของเรา นะลำดับถัดมาก็ เป็นท่านผบ.นะผู้การเรือนจำอำเภอสวรรคโลกนะเรือนจำสีขาว กำลังจะมีบุญใหญ่ในอนาคตข้างหน้า นะทราบว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพจะเสด็จเรือนจำนะอำเภอสวรรคโลกในอีกไม่กี่เดือนเบื้องหน้านี้นะท่านก็กำลังจะมีงานใหญ่ นะวันนี้ให้เกียรติกับวัดสวรรคาราม นะ เดินเลยลูกเดินเลย โยมไม่ต้องสงสัยนะว่า <laughs> เจ้าอาวาสทำเองทุกอย่างเลย อาตมาว่าคล่องตัวดีดีกว่านั่งเฉยๆเป็นหุ่นกระบอกอาตมาไม่ถนัดนะ ชอบดำเนินการเองดีกว่าคล่องตัว สาธุ โอเคเดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นลูกใจเย็นอลาดินอย่าเพิ่งออกจากตะเกียงลูก <laughs> ขาประจำวัดกลางโยมก็คือท่านสจพิพัฒน์พงษ์ลิมประพันธ์นะท่านมาร่วมทุกปีเลยมาคู่ๆกับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีเลย นะ มองกล้องเลยลูกมองอลาดินมองกล้องครับ ยิ้มหน่อยลูกหน้าตาหนุนเหมือนแหลกโลกทั้งใบเลยยก <laughs> เขินเหรออ่ะไปลูกเดินตามไป นี่อันนี้บวชเป็นปีที่สองแล้ว แม่อยากให้บวชนี่ก็เหมือนกันที่กำลังเดินมา เอาสุดท้ายรูปหล่อ นะหัวขาวพร้อมทอด นะที่บ้านผลิตแป้งเองดูแล้วเนี่ย นะ หากจะรบกวนท่านรองผู้ราชการจังหวัดได้กล่าวทักทายกับญาติโยมสักหน่อยจะได้ไหมท่าน นะ ได้พูดคุยหน่อยได้แสดงความยินดีเอาไมค์ตรงอาตมาก็ได้มั้ง
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าวาดนะครับ ท่านก็ เป็นพิธีกรตั้งแต่ วัน งานศพแล้วนะครับ หายากครับ ท่าน เจ้าวาดเป็นผู้กำกับการแสดงเองเนี่ยทุกอย่างจบ ครบในกระบวนการเดียวและท่านก็มวลชนสุดยอดนะครับเรียนท่าน ที่ปรึกษาเลยและคุณนาย ท่านนายอำเภอ ท่านผู้กำกับท่านผบ.เรือนจำท่านสจขิงนะครับพี่น้องชาวสวรรคโลก โดยเฉพาะ ว่าที่ผู้สมัคร <laughs> คุณพ่อนะครับ ก็เรียนครับว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดติด ไปรับท่านมทหนึ่งที่เพชรบูรณ์นะครับถึงได้มอบหมายให้ผมมาแทนก็ถือว่าเป็นภาษาบ้านๆคือวันเกิดขององค์พระเทพนะครับที่พวกเราใส่สีม่วง มาร่วมงานนะครับทราบว่าทางเทศบาลกับทางวัดได้ดำเนินการซึ่งก็เป็นการ บวชถวายพระองค์ท่านนะครับก็เรียนว่าองค์สมเด็จพระเทพนั้นเป็นที่รักและเทิดทูนของพี่น้องชาวไทยทุกคน ถือว่าและที่สำคัญ ทางวัดก็ได้ สะสมเกวียนใช่ไหมครับอาจารย์ ทราบว่ามีทั้งหมดตั้งซ่อมไปบ้างผุพังไปบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นที่เดียว ของประเทศไทย นะครับผมไปรับราชการมาก็หลายที่ มีที่นี่ที่เดียวอาจจะจดลิขสิทธิ์นะพระอาจารย์นะ ถ้าจดได้ท่านนายอำเภอลองดูซินะครับบวชนาคแห่ล้อเกวียน ปกติก็จะมีช้างบ้างรถบ้างนะครับที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือล้อเกวียนซึ่งก็เป็นการอนุรักษ์ไว้นะครับทุกท่านที่บวชนะครับผมว่าเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งแล้วก็ผู้ปกครองนะครับน้อยที่สุดนะครับช่วงเขาเรียกว่าฤดูร้อนเดิมนะครับให้ลูกหลานมาเรียนทางสายพระพุทธศาสนาสงบจิตสงบใจเพราะทุกวันนี้เยาวชนเด็กๆของเราก็ไปแต่กับโทรศัพท์ไปกับโซเชียลแบ่งผู้ปกครองก็น่าจะได้บุญด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยครับขอบพระคุณครับ
นะก็อนุโมทนากับท่านไทย นะถ้าหากว่าท่านไม่รีบท่านจะขึ้นล้อเกวียนด้วยอาตมาให้สิทธิ์ได้นะท่านผู้กำกับท่านผบหนึ่งเท่านั้นเองก็เท่ากับว่าพิธีการตรงนี้นะเสร็จสิ้นลงเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสวรรคโลกเจริญพรนาคลุกไปขึ้นรถเลย นะ เดี๋ยวท่านไปพร้อมกันที่หน้าเทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะเราจะทำพิธีร่วมกันหน้าเทศบาลเมืองสวรรคโลก นะเอาหน้าขึ้นรถก่อนทั้งหมดนะท่านใดสนใจขึ้นล้อเกวียนชมบรรยากาศรอบเมืองเหมือนนั่งรถม้าลำปางอะโยมคล้ายๆกัน หน้าเทศบาลครับที่หน้าเทศบาล นะ นะคุณนายได้นะนะอาตมาให้ขึ้นได้หมดเลยเพราะว่าอาตมาเป็นคนจัดเองเพราะเกวียนหนึ่งเล่มนั่งได้สามท่าน นะท่านที่ปรึกษาท่านสจ นะ ก็ท่านรองผู้ว่าเนี่ยรวมอีกหนึ่งเล่มมันก็ได้สามเล่มแล้วเนี่ย น่าขึ้นล้อเลยนะไอ้ขึ้นล้อขอโทษขึ้นเกวียนเลย นะเดี๋ยวผมไปด้วยไหน